ນະມັດຖຸ ຣາຕະນະຕະຍັດສະ ຂໍຄວາມນອບນ້ອມຂອງຂ້າພະເຈົ້າຈົ່ງມີແດ່ພະລັດຕະນະໄຕ. ອະພິວັນທະນານ້ອມພະຈອມໄຕອັນລ້ຳຄ່າ, ພະພຸດທາຜູ້ໂລກຕັ້ງເປັນອົງແກ້ວໜ່ວຍປະຖົມ. ອະພິວາດກາບກົ້ມພະທຳສ່ອງຜ່ອງໃສ ເລີດວິໄລງາມງົດດັ່ງສຸລີແຍງພື້ນ. ຜູ້ເປັນພື້ນນາບຸນລົ້ນ ພະສັງໂຄອົງເອກ ວັນທະນານົບໄຫວ້ຂະມາກົ້ມກາບການ. ຂໍຖວາຍຄວາມເຄົາລົບພະມະຫາເຖລະ ຕະຫຼອດເຖິງເພື່ອນສະຫະທຳມິກທຸກຮູບທຸກອົງ. ຂໍໂອກາດກ່າວສິ່ງລະອັນພັນລະນ້ອຍ. ມຸນິນທະວັດທະນຳໂພຊາ ຄັບພະສຳພະວະສຸນທະລີ ສະລະນັງປານິນັງວານີ ໄມຫັງປີນະຍະຕັງມະນັງ. ຂໍພະສັດທຳອັນອຳໄພໃນຫ້ວງແຫ່ງບົງກົດ ຄືພະໂອດຂອງພະຈອມມຸນີ ຜູ້ເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງສັດທັງຫຼາຍ ຈົ່ງກະທຳໃຈຂອງຂ້າພະເຈົ້າໃຫ້ເອິບອີ່ມ. ຂໍຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນຈົ່ງບັງເກີດມີແກ່ຍາດໂຍມສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີ່ໄດ້ສະຫຼະເວລາມາຮ່ວມກັນຈະເລີນກຸສົນໃນຊ່ວງພາກເຊົ້າຂອງມື້ນີ້. ຄືເຮົາໄດ້ຮູ້ກັນດີ, ມື້ນີ້ຄົນລາວເຮົາກະຮູ້ກັນໃນນາມວ່າເປັນວັນຂອງແມ່ຍິງ, ວັນແມ່ຍິງເນາະ. ໂດຍສ່ວນຫຼາຍແລ້ວເຂົາກໍຈະໃຫ້ສິດທິແມ່ຍິງເປັນພິເສດໃນມື້ວັນທີ 8 ເດືອນມີນາຄົມ. ລາວເຮົາກໍມີປະເພນີປະເພນີໜຶ່ງທີ່ຕ້ອງສະເຫຼີມສະຫຼອງໃຫ້ກັບຜູ້ຍິງ, ແຕ່ວ່າຫຼາຍໆຄົນຫຼາຍໆທ່ານກໍໃຊ້ໂອກາດທີ່ພັກວຽກພັກການນີ້ແຫຼະ ເຂົ້າໄປສະຫຼອງຢູ່ວັດຢູ່ວາ ໂດຍການຮັກສາສິນ ໂດຍການຟັງທຳ, ເຊິ່ງເປັນປະຕິປະທາຂອງບຸກຄົນຜູ້ມີປັນຍາເຮັດກັນ. ຫຼາຍໆຄົນຫຼາຍໆບ່ອນກະສະເຫຼີມສະຫຼອງໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງກໍມີ, ແຕ່ພວກເຮົາຖືວ່າໄດ້ເຮັດສິ່ງທີ່ຖືກຕ້ອງ, ພາຜູ້ຍິງນັ້ນແຫຼະເຂົ້າວັດຟັງທຳ, ສະມາທານສິນ, ໃຫ້ທານ, ຄວນເຮັດແບບນັ້ນ. ເວົ້າເລື່ອງກ່ຽວກັບຜູ້ຍິງ, ຜູ້ຍິງນີ້ນະ ຖ້າຫາກເວົ້າກ່ຽວກັບປະເທດລາວ ກໍຄືຄຽງບ່າຄຽງໄຫຼ່ກັບການປະຕິວັດ ຈົນເປັນເຫດໃຫ້ໄດ້ປະຕິວັດຈົນສຳເລັດ ໄດ້ຊາດລາວມາ ກໍຕ້ອງອາໄສຜູ້ຍິງ. ຜູ້ຍິງຈຶ່ງຊື່ວ່າມີຄຸນຢ່າງອະເນກອະນັນເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ.
มื้อนี้จะนำพุทธพจน์บทหนึ่งที่มีปรากฏอยู่ในสังยุตตนิกายสคาถวรรคมาเว้าสู่ฟัง มีเทวดาตนหนึ่งเคยได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ไปขาบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม่นหยังน้อเป็นใหญ่ในโลกข้าน้อย แม่นหยังเป็นภัณฑะอันสูงสุดกว่าภัณฑะทั้งหลาย แม่นหยังน้อเป็นเหมือนสนิมของศาสตราอาวุธ แม่นหยังเป็นเสนียดจังไรในโลก ผู้ใดหนอนำของไปแล้วย่อมถูกห้าม และผู้ใดเมื่อนำไปย่อมเป็นที่ฮัก บุคคลใดเมื่อมาอยู่เรื่อยๆ มาอยู่ดุๆ บัณฑิตทั้งหลายย่อมต้อนรับ อันนี้เป็นคำถามที่เทวดาได้ถามต่อพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสตอบคำถามของเทวดาว่า อำนาจนั่นแหละเป็นใหญ่ในโลก ผู้หญิงนั่นเองเป็นภัณฑะอันสูงสุดแห่งภัณฑะทั้งหลาย ความโกรธเป็นเหมือนกับสนิมของศาสตรา พวกโจรชื่อว่าเป็นเสนียดจังไรในโลก โจรนำของไปย่อมถูกห้าม ส่วนว่าสมณะเมื่อนำไปย่อมเป็นที่ฮัก สมณะนั่นแหละ เมื่อมาอยู่ดุๆ มาอยู่เรื่อยๆ บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายย่อมต้อนรับ อันนี้เป็นคำถามคำตอบที่มีปรากฏอยู่ในสังยุตตนิกายสคาถวรรคนั้น เฮาฟังแล้วเฮาเข้าใจบ่ นี่เป็นพุทธพจน์ที่พระองค์ตรัสตอบไว้เนาะ เพราะฉะนั้นบางทีเฮาฟังแล้วก็ยังงงๆ อยู่เด้ หมายความว่าแนวใดนะ เพิ่นอธิบายให้ฟังว่า ที่พระองค์ตอบคำถามของเทวดาข้อที่แรกเลย เทวดาถามว่าแม่นหยังเป็นใหญ่ในโลก เฮาอาจจะบอกว่าบุคคลนี้ บุคคลนั่น ผู้เป็นประธานประเทศ ผู้เป็นประธานาธิบดี เฮาอาจจะเว้าไปแม่นบ่ นั่นแหละชื่อว่าเป็นใหญ่ เฮาอาจจะคิดแบบนี้ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าอำนาจต่างหากล่ะเป็นใหญ่ในโลก บ่มีผู้ใดใหญ่ดอก อำนาจนั่นแหละมันเป็นใหญ่ในโลก เป็นไปตามอำนาจหมด แม่นบ่ อำนาจจึงชื่อว่าเป็นใหญ่ในโลก บุคคลไปกำอำนาจจึงชื่อว่าเป็นใหญ่ตามเนาะ อำนาจจึงชื่อว่าเป็นใหญ่ในโลกนะ ข้อที่ 2 เทวดาถามว่า แม่นหยังน้อเป็นภัณฑะอันสูงสุดกว่าภัณฑะทั้งหลาย คำว่าภัณฑะหมายถึงหยัง ภัณฑะแปลว่าเครื่องใช้สอย สิ่งของเอิ้นว่าภัณฑะ พระองค์ตรัสตอบว่า ผู้หญิงนั่นแหละเป็นภัณฑะอันสูงสุดกว่าภัณฑะทั้งหลายในโลก เป็นหยังจึงบอกว่าผู้หญิงเป็นภัณฑะอันสูงสุดในโลกนี้ ผู้ชายนี่บ่เป็นภัณฑะบ่ บ่เป็นเครื่องใช้สอย บ่เป็นวัตถุที่สูงสุดในโลกบ่ เพิ่นยกให้ผู้หญิงนะ ย้อนหยังจึงบอกจั่งซั้น ถามว่าพระเจ้าจักรพรรดินี่นะ เวลาอุบัติขึ้นมาในโลกเนี่ย ต้องเกิดจากท้องของไผ ก็ต้องเกิดจากท้องของผู้หญิงแม่นบ่ ผู้หญิงเป็นฮอดแม่ผู้ให้กำเนิดพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นใหญ่ในโลกบ่ เพราะพระเจ้าจักรพรรดิเป็นใหญ่ในโลก แต่ต้องได้ใช้สอยท้องของพระมารดาของเพิ่นมาอุบัติขึ้นในโลก จึงสามารถเป็นใหญ่ในโลกได้ ยิ่งไปกว่านั้นเด้ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดในท้องของไผ เกิดในท้องของพระนางสิริมหามายา ผู้เป็นพระราชมารดา ถ้าบ่มีพระนาง พระองค์ก็บ่อุบัติขึ้นในโลกได้ ก่อนที่พระองค์จะลงมาอุบัติในโลก ต้องกวดเบิ่งวิโลกนธรรมแม่นบ่ หนึ่งในบรรดาวิโลกนธรรมนั่นก็คือ มารดา มารดาต้องมีอายุอยู่บ่เกิน 10 เดือนกับ 7 มื้อ และผู้ปรารถนาเป็นมารดาของพระพุทธเจ้านี่ต้องตายแน่นอนเนาะ ประสูติพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วต้องตาย แต่ว่าปรารถนามาเป็น ประเสริฐบ่คนผู้นี้ คนผู้นี้ใจประเสริฐหลายเนาะ ยอมเสียสละแค่ให้ลูกมาอาศัยท้องเกิดแล้วก็ตาย ซึ่งเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก แม้แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พวกเฮาฮู้กันว่าเพิ่นเป็นเอก เป็นยอด เป็นอุดมบุคคลในโลกที่บ่มีผู้ใดยิ่งกว่าแล้ว แต่พระองค์ยังได้ใช้สอยท้องของพระมารดานั้นมาอุบัติขึ้นในโลก เพราะฉะนั้นผู้หญิงจึงชื่อว่าเป็นภัณฑะอันสูงสุดในโลกนี้ บ่มีภัณฑะอื่นยิ่งกว่าเนาะ ผู้หญิงก็ดีเด้เนาะ ดีหลายผู้หญิงนี่นะ ข้อที่ 3 บัดนี้ ข้อที่ 3 เทวดาถามว่า แม่นหยังน้อเป็นเหมือนสนิมของศาสตรา สนิมหมายถึงหยัง? สนิม ขี้เมี่ยง เห็นบ่? เฮ็ดให้ศาสตราอาวุธนี่นะ มันเศร้าหมอง มันทรุดโทรม และมันหลุดก่อนออก แม่นบ่? สนิมนี่นะ แต่พระพุทธเจ้าตอบว่า ความโกรธนั่นแหละ เป็นเหมือนสนิมของศาสตรา เอ้า ความโกรธนี่ไปเฮ็ดให้ศาสตราอาวุธมันเข้าเมี่ยงหวา บ่แม่น เทวดาถาม บ่ได้หมายถึงศาสตราคือของมีคมธรรมดา หมายถึงสัตตาคือปัญญา ญาณสัตตานะ แม่นหยังเป็นสนิมของศาสตรา พระองค์เลยบอกว่าความโกรธนี่มันเป็นสนิมของศาสตรา เวลาโกรธขึ้นมาแล้วนี่นะ ปัญญามีบ่? บ่มีเลย ปัญญาแหลมคมคือเก่าบ่ โกรธขึ้นมา บ่มีทาง พระพุทธเจ้าเลยบอกว่า คนโกรธย่อมบ่ฮู้อรรถ คนโกรธย่อมบ่เห็นธรรม ความโกรธครอบงำจิตใจของบุคคลใดในตอนใดในเวลาใด ความมืดตื้อย่อมปรากฏในเวลานั้น มืดเบิด ความฮ้ายความด่าตามมา แม่นบ่? ความจ่มความว่าตามมา การทุบตีตามมา การติฉินนินทาตามมา การส่อเสียด อกุศลธรรมทั้งหลายตามมาหมดเลย ย้อนหยังล่ะ ปัญญามันบ่แหลมคมขึ้นมาตัดกระแสของอกุศลเด้ ความโกรธจึงชื่อว่าเป็นเหมือนสนิมของปัญญา ของศาสตราคือปัญญา ยังบ่เคยเห็นเลยในโลกนี้ เวลาคนโกรธแล้วจะมีปัญญา เป็นไปบ่ได้ โกรธนี่บิดบังปัญญาหมด ปิดบังหมด บ่ให้มันเกิดขึ้นเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยตรัสตอบแนวนี้ เทวดาถามอีกว่า แม่นหยังเป็นเสนียดจังไรในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสตอบว่า โจรนั่นแหละเป็นเสนียดจังไรในโลก โจรหมายถึงหยัง บุคคลผู้ถือเอาของที่เขาบ่ได้ให้ เอิ้นว่าโจร ผู้ปล้น ผู้จี้ ผู้ฆ่าคนอื่น แม่นบ่ บุคคลผู้เฮ็ดจั่งซี้แหละเอิ้นว่าเสนียดจังไรในโลก บุคคลอื่นบ่ท่อ แต่ว่าโจรมีหลายแบบเด้ล่ะ เดี๋ยวนี้เนาะ มีทั้งโจรในเครื่องแบบ โจรนอกเครื่องแบบ แม่นบ่ มีโจรหลายประเภท หนักไปกว่าหั้นนะ พระพุทธเจ้าตรัสเอิ้นพระภิกขุนี่ว่ามหาโจร บ่แม่นมหาโจรธรรมดาเด้ มหาโจรพร้อมทั้งโลก เทวโลก มารโลก พรหมโลก พร้อมทั้งมนุษย์ เทวดา สมณพราหมณ์ทั้งหลายพร้อม โจรใดก็บ่ท่ออันโจรคือพระนี่นะ เป็นหยังจึงว่าจั่งซั้น พระหากเป็นพระผีหลอก คืออาตมามักเว้านะ ยาทานสาลีเพิ่นเว้าเนาะ เป็นพระผีหลอก เป็นแม่ออกวันศีลนี่นะ คันเป็นพระผีหลอกนะ พาญาติโยมเข้าไปบะบนศาลกล่าวเนาะ พาญาติโยมเข้าไปเสียเคราะห์สะเดาะน้ำ เฮ็ดในสิ่งที่บ่ได้เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเลยนะ ຊື່ວ່າປຸ້ນບໍ່? ປຸ້ນບຸນຂອງພວກມະນຸດເຫຼົ່ານັ້ນບໍ່? ແທນທີ່ມະນຸດທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານັ້ນ ເຂົາຈະມີສັດທາໃນພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງ ແມ່ນບໍ່? ເຂົາຈະໄດ້ໃຫ້ທານໃນພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງ, ເຂົາຈະມີພະລັດຕະນະໄຕເປັນທີ່ເພິ່ງ. ແທນທີ່ເຂົາຈະໄດ້ຟັງທຳ ໄດ້ສະດັບທຳມະຂອງພະອະລິຍະເຈົ້າ, ແຕ່ຖືກຄູບາອາຈານນີ້ຊັກຊວນໄປໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ຊອບ. ບາງຄົນອວດອຸດຕະລິວ່າຕົນບັນລຸຄຸນນະທຳແບບນີ້ແບບນັ້ນ, ໄດ້ສະມາທິ ໄດ້ຍານ ໄດ້ປັນຍາ ຫຼືບັນລຸຄຸນນະທຳເປັນພະອະລິຍະເຈົ້າ. ພະພຸດທະເຈົ້າເອີ້ນບອກວ່າ ນີ້ຄືໂຈນພ້ອມທັງເທວະໂລກ, ມາລະໂລກ, ພົມມະໂລກ, ພ້ອມທັງມະນຸດ ແລະ ເທວະດາ ສະມະນະພາມທັງຫຼາຍ. ບໍ່ມີໂຈນອື່ນໆຍິ່ງກວ່ານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າ ຫຼອກລວງຍາດໂຍມນີ້ນະ. ອັນນີ້ໂຈນຄືພະເນາະ, ແຕ່ໂຈນໃນພາຍນອກກໍປຸ້ນຈີ້ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຂອງຊັບນີ້ເສຍຊັບແດ່ ເສຍອະໄວຍະວະແດ່, ເຮັດໃຫ້ເຂົາເສຍຊີວິດ ຫຼື ເດືອດຮ້ອນນານາປະການແດ່. ແຕ່ພະນີ້ເຮັດໃຫ້ກຸສົນເຂົາເສຍຫາຍ, ເຮັດໃຫ້ມິດສາທິດຖິຄອບງຳເຂົາ, ຈຶ່ງຊື່ວ່າປຸ້ນເຂົາ, ປຸ້ນເຂົາຈາກລັດຕະນະອັນປະເສີດ, ປຸ້ນເອົາລັດຕະນະເຂົາຖິ້ມ, ປຸ້ນເອົາພຸດທະລັດຕະນະ, ທຳມະລັດຕະນະ, ສັງຄະລັດຕະນະເຂົາຖິ້ມ, ປຸ້ນເອົາຊັບຄືສັດທາ, ຫິລິໂອດຕັບປະ ເປັນຕົ້ນຂອງເຂົາຖິ້ມ. ໂຫດບໍ່ໂຈນປະເພດນີ້? ໂຈນປະເພດນີ້ນີ້ຄືໂຈນຢ່າງຍິ່ງເລີຍ. ຄັນຊັ້ນພວກເຮົານີ້ກໍ ໂອ້ ໄດ້ຕຽມຂະໜາດໃດເນາະ, ຕຽມຈິດຕຽມໃຈເດີ, ຢ່າໃຫ້ເປັນໂຈນເດີ, ນີ້ສ່ອງຈິດສ່ອງໃຈຕົວເອງຢູ່ຕະຫຼອດ, ຢ່າໃຫ້ເປັນໂຈນປຸ້ນຊາວບ້ານ. ພະພຸດທະເຈົ້າຕອບວ່າ ໂຈນນີ້ແຫຼະເປັນສະໜຽດຈັງໄຮໃນໂລກເລີຍນະ. ເທວະດາຖາມອີກວ່າ ແມ່ນຜູ້ໃດນໍຖືເອົາຂອງໄປຍ່ອມຖືກຫ້າມ? ແມ່ນຜູ້ໃດເອົາຂອງຄົນອື່ນໄປແລ້ວຖືກຫ້າມນີ້ນະ? ພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າບອກວ່າ ໂຈນນັ້ນແຫຼະນຳຂອງໄປຍ່ອມຖືກຫ້າມ. ຄັນໂຈນເອົາໄປນີ້ເຮົາຫ້າມບໍ່? ຫຼືວ່າເອົາໄປໂລດຊີ້ບໍ່? ບໍ່ດອກ ແມ່ນບໍ່? ເຮົາຕ້ອງຫ້າມ, ຕ້ອງຫ້າມ, ຕ້ອງປາມ. ບາງເທື່ອນີ້ຕ້ອງຕໍ່ສູ້ກັນ, ຕ້ອງທຸບ, ຕ້ອງຕີກັນ, ຕ້ອງລ້າງ, ຕ້ອງຜານກັນເດ້. ພະອົງເລີຍບອກວ່າໂຈນນຳຂອງໄປຍ່ອມຖືກຫ້າມ. ເທວະດາຖາມອີກວ່າ ແມ່ນໃຜລະນຳຂອງໄປຍ່ອມເປັນທີ່ຮັກ? ພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າເລີຍບອກວ່າ ສະມະນະນັ້ນແຫຼະນຳຂອງໄປຍ່ອມເປັນທີ່ຮັກ. ຕ່າງຈາກໂຈນບໍ່ ສະມະນະນີ້ນະ? ເວລາສະມະນະເຂົ້າໄປໃນບ້ານໃນເຮືອນຂອງຕົວເອງບໍ ຫຼືວ່າຕົວເອງໄດ້ຖວາຍທານໄປ ຈະເປັນຈີວອນກໍຕາມ, ອາຫານບິນທະບາດກໍຕາມ, ເສນາສະນະເພສັດປັດໄຈກໍຕາມ, ຫາກວ່າສະມະນະເຫຼົ່ານັ້ນຖືເອົາຂອງທານຂອງຕົວເອງໄປນີ້ນະ, ຈະເປັນຂອງເລັກຂອງນ້ອຍຂອງຫຼາຍກໍຕາມ, ໂອ້ຍ ຍ່ອມເປັນທີ່ຮັກຂອງຕົວເອງແມ່ນບໍ່? ຄັນຖວາຍແລ້ວບໍ່ເອົານີ້ ເທື່ອໜ້າຢາກຖວາຍບໍ່? ແມ່ອອກນີ້ ບໍ່ປານใดเนาะ คันถวายไปแล้วนี่ โอ้ เพิ่นฮับของเฮาไป ย่อมเป็นที่ฮักของเขา เพิ่นฮับทานของเฮาเนาะ เพิ่นเป็นเนื้อนาบุญของเฮาเนาะ ต่างจากโจรเนาะ สมณะเนาะ แต่ว่าโจรในคาบของสมณะก็มี คืออาตมาเว้ามาเด้ พระพุทธเจ้าเลยได้ตรัสว่านี่แหละ สมณะนี่แหละ เวลานำไปย่อมเป็นที่ฮัก เทวดาถามข้อสุดท้ายบอกว่า แม่นผู้ใดหนอเข้าไปหาดุๆ บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายย่อมต้อนฮับ เฮาต้อนฮับโจรบ่ บ่ บ่ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่า สมณะนั่นเอง เวลาเข้าไปอยู่ดุๆ บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายย่อมต้อนฮับ บ่แม่นคนทั่วไปต้อนฮับเด้ คนทั่วไปนี่นะ เขาเบื่อหน่ายสมณะ เพราะสมณะนี่นะ มักขอเด้ บิณฑบาตตลอดแม่นบ่ เขาบ่มัก คนขี้ถี่เขาบ่มัก บ่มักสมณะ คนโง่เขลาเบาปัญญาเขาบ่มักสมณะ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าบัณฑิตทั้งหลายย่อมต้อนฮับ บุคคลผู้มีสติมีปัญญา เป็นคนมีความฉลาดอาจฮู้ในกองกุศลทั้งหลาย เป็นผู้มีศรัทธา นี่เอิ้นว่าบัณฑิต บัณฑิตทั้งหลายนี่เขาย่อมต้อนฮับสมณะในกาลทุกเมื่อ ขอแค่มีสมณะเข้ามาก็แล้วกัน บ่ว่าจะเป็นการลุกขึ้นไปต้อนฮับ การกราบไหว้ให้อาสนะด้วยความพอใจ การถวายทานตามกำลัง การเข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรมเป็นต้น เป็นกิจที่นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายจะได้จากสมณะเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยตรัสไว้แม่นบ่ ภิกขุทั้งหลาย บุญใหญ่ห้าประการย่อมเกิดขึ้น เมื่อสมณะผู้มีศีลเข้าไปสู่บ้านเฮือนหรือตระกูลของบุคคล ห้าประการคือหยังแด่ หนึ่ง ได้เฮ็ดจิตใจให้เลื่อมใส ชื่อว่ากำลังปูทางไปสวรรค์ เฮ็ดข้อปฏิบัติเพื่อให้เกิดในสวรรค์ ได้ลุกขึ้นไปกราบไหว้ ต้อนฮับกราบไหว้ให้อาสนะ ชื่อว่ากำลังปฏิบัติให้ไปเกิดในตระกูลสูงส่ง ได้ชำระความตระหนี่ขี้ถี่ในใจ ชื่อว่าได้ปฏิบัติเพื่อความเป็นผู้มียศหลาย ได้ถวายทานตามกำลัง ชื่อว่าได้เฮ็ดข้อปฏิบัติเพื่อให้เป็นผู้มีโภคสมบัติหลาย แต่ถ้าหากได้เข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรม เพื่อสอบสวนทวนถามธรรมะ ชื่อว่าเขากำลังปฏิบัติเพื่อให้ตนเองเป็นผู้มีปัญญาหลาย ประโยชน์หรือบุญใหญ่ห้าประการย่อมเกิดขึ้น แก่บุคคลผู้ใดพบเห็นสมณะ แต่คนโง่เขลาเขาฮู้บ่ล่ะ เขาเฮ็ดบ่ บ่ ต้องคนมีปัญญา ต้องเป็นนักปราชญ์บัณฑิตเท่านั้น ไปบางบ่อนนี่เขาไล่ซ้ำแม่นบ่ ครูบาอาจารย์บางเทื่อไปบิณฑบาต เขาไล่ก็มีเด้ <laughs> บ่ต้องมาผ่านเฮือนเขา เขาว่า <laughs> ปิดประตูไว้อีก ล้อมฮั้วไว้เลยก็มีเด้ พี่น้องเอ้ย อาตมาเคยถืกแขกด่าเด้ อาตมาเนี่ย ไปบิณฑบาตอยู่อินเดีย ใคแต่ด่าเป็นภาษาแขก บ่ฮู้เรื่อง บ่เจ็บใจปานใด <laughs> ด่าเป็นภาษาแขก คนมีศรัทธา มีปัญญาจะต้อนรับสมณะ นี่เป็นคำถามคำตอบที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตอบคำถามกับเทวดาในที่นั้น เพราะฉะนั้นก็เลยหยิบยกขึ้นมาเว้าสู่ฟังว่า ผู้หญิงนี่นะ เป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นเครื่องใช้ที่ประเสริฐ เป็นบ่อนอาศัยเกิดของบุคคลผู้ประเสริฐ จึงชื่อว่าเป็นภัณฑะอันสูงส่งในโลก เนื่องในวันแม่ญิงมื้อนี้ ก็เลยนำมาเว้าสู่ฟังว่า ผู้หญิงบ่แม่นคนต่ำต้อยเด้ ผู้หญิงนั่นแหละ เป็นบุคคลผู้ให้กำเนิดคนผู้ประเสริฐ เมื่อเป็นบุคคลผู้ให้กำเนิดคนผู้ประเสริฐ ก็ชื่อว่าเป็นภัณฑะอันสูงสุด อันประเสริฐเช่นเดียวกันเนาะ ก็ขออนุโมทนานำญาติโยมเมิดสู่ผู้สู่คนที่มาร่วมกันเจริญกุศล ก็คงจะบ่เว้าอีหยังหลาย ขอจบปกิณกะสาระธรรมลงเพียงเท่านี้ ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นในจิตในใจของทุกคนทุกท่าน จงเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบพบเจอแต่ความสุข ปราศจากทุกข์ทั้งปวง ท้ายที่สุดแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ